โอเคครับ เซฮายครับทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ใน Resident Evil สอง Ghost Survive นะ น่าจะเป็นตัวละครที่เราสงสารมากๆ ตอนนี้เหมือนกับว่าเราจะต้องไปที่ไหนสักแห่งเป็นจุดนัดพบนะ ในที่สุดเขาก็ไม่ได้ตัดสินใจฆ่าตัวตายไปกับลูกนะ ซึ่งถือว่าดีมาก ต้องยิงเข้าแสกหน้ามันใช่ไหม โดนหมวกไม่ได้ใช่ไหม โดนหมวกไม่มี damage แสกหน้า แสกหน้าทั้งคู่ ขอแสกหน้าอีกหน้าหนึ่ง ขอแสกอีกหน้าหนึ่ง อืม นั่นแหละ ยิงนิ่มๆไม่จำเป็นต้องหัวแตกเว้ย เดี๋ยวจะเป็นพิษเป็นภัยต่อชาวบ้านชาวช่องเขาอีก ขอให้ชื่นใจหน่อยพี่มา นะ ยังไงต่อไป แค่นี้สิวสิว สิวเม็ดโคตรใหญ่ อืม อืม หน้าแหก อืม สวย สวย timing ดี timing ดีมาก timing ดี สวยดี ดีดีดี หนึ่ง สอง อัพ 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 แล้วเราก็ไปกันต่อ โอเค เหมือนซอมบี้รอเราอยู่นิดนึง เมื่อกี้เดินติดขื่อแล้วซอมบี้ยัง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 รออยู่นะ โอเค ไหวตึง ไหวตึง ไหวชิว แค่นี้น้ำจิ้มซีฟู้ด แค่นี้น้ำจิ้มซีฟู้ด จัดไปนมไป อย่าให้นั่นมัน โว้ว ฟักนี่มันแย่กว่าที่คิด โอ้ย ไอ้บ้าเอ้ยของที่กูต้องใช้ไอ้เวน โอ้โห แล้วคือต้องใช้ไง ต้องใช้ไง อืมไม่ดีต่อสุขภาพซะเลย เอาแบบนี้ไปแล้วกัน ปาร์คช็อต โอ้เยอะเยอะเกิน เยอะเกินไม่สู้เยอะเกินไม่สู้ อย่าอย่าอย่าไปทางนั้นอย่าไปทางนั้นอย่าไปทางอย่าไปทางนั้น พอดีพี่ใช้ลิฟต์พอดีพี่ใช้ลิฟต์ อย่าออกมาอย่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 า โอเค อย่างน้อยนายก็ทำตามกฎ สวัสดีพี่ พี่แกคงไม่ออกมาเร็วๆนี้ ไป หมดหมดแล้ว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  แถมให้อีกนัดหนึ่ง แถมแถมแถม ชุดใหญ่ไฟกระพริบ ลูกซองเอาอยู่หรือเปล่าน้องลูกซองต้องเอาอยู่แล้วหรือเปล่าน้องจังหวะนี้นะ ขอเช็คแป๊บเช็คแป๊บหนึ่ง โอเคสามสองหนึ่ง ชาร์จ สวย ไปเลยพ่อหนุ่มไปเลยพ่อหนุ่ม สามตัวนั้นต้องไม่พลาดสามตัวนั้นต้องไม่พลาด สามตัวนี้ต้องไม่พลาด ใส่หัวเลยได้ไหมใส่หัวเลยได้ไหม อืมอืมอืม โอเคยังไหวอยู่ยังไหวอยู่ ไหวเชลไหวเติงไหวเชลไหวเติง เรายังโอเคเรายังโอเค สบายมากสบายมาก เฮ้ยว่าไอ้นี่ไม่โอเค เฮ้ยไอ้บ้าเฮ้ยสองตัวเลยเหรอแตกปะเนี่ยตายเลยเหรอ ไหวอยู่นะไหวอยู่ไหวอยู่ ได้อยู่ได้อยู่ฮออยู่ไหนอะ โอเค โอเค ว้าว รอด แบบใดไม่รู้แต่รอด ว้าว ผมรีบสุดๆแล้ว ถึงแม้จะเจ็บแต่ก็รีบสุดๆแล้ว หกนาที มันแค่บอกเวลาหกนาที ไอ้บ้า หัวใจแทบจะหลุดไปอยู่ตาตุ่มทุกครั้งที่ได้เล่น โอ้โหพี่พี่มัน เกินไปหรือเปล่า โอเคสำหรับโหมดพิเศษโหมด The Ghost Survive ไม่มีเวลาให้อะไรด่านเนี้ยนะเออ ก็จบไปแล้วไม่ได้มีเนื้อเรื่องอะไรเกี่ยวกับลูกเลยผมก็นึกว่าจะเห็นความซึ้งมากกว่าเดิม ก็คือให้เรา ออกมา ให้ทันเวลาแล้วก็สรุปนี้ก็คือลุงคนนี้ไม่ได้ฆ่าตัวตายพร้อมกับลูกก็ก็ ถือว่าดีถือว่าดี โอเคไว้เจอกัน อี พี หน้าที่ผม ไม่ค่อยลงคลิปเอ้ยไม่ใช่สิ ต้องบอกว่าที่ไม่ได้ลงคลิปมาสักพักเนี่ยเพราะว่า ช่วงสอบนะช่วงสอบ แตก ตาย ตายแน่กูสิหากแม่เออ เออแตกก็เออข้างในบอกได้เลยว่าเยอะมากโอ้โหมาปุ๊บก็โดนเลย แตก ตายเออแหกอีกแล้ว